วัสดีครับผมเองนะครับ Real เตอร์เหมือนเดิม ซึ่งวันนี้ผมจะอัดเกมอีกครั้ง ซึ่งผ่านไปหลายปีแล้วที่ผมไม่ได้อัดคลิปเกม ซึ่งรอบนี้ผมกลับมาอีกแล้ว ซึ่ง รอบนี้ไปเล่นกันเลย อย่าให้คลิปยาวมาก เดี๋ยว กูไม่ได้ลงช่อง
ร้องได้เลย แล้วก็มาค่ะ แล้วก็ให้ทางบ้านช่วยด้วย
โอเค let's go ใช้อูซี่ดีกว่า อูซี่มันโหดดีเดียวนี่มันอูซี่นี่ว่าโอ้โหทำไมกูโง่จังวะ ว้าวโง่มากเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเหี้ยกูเกือบตาย โอ้ยเหี้ยกระสุนกูหมด Nice shot man เชี่ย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  เดี๋ยวกูปาระเบิดแป๊บหนึ่งนะ สุดยอดกูปาระเบิดความแม่น โอ้โหนี่กูเป็นคนถ่วงเวลาแล้วเนี่ย ปาระเบิดเดี๋ยวไม่ใช่ปาระเบิดดิเว้ยเออ โต โอ้โห ตัวเองตาย โดนฆ่าตายไหมน่ะโอ้โห คนอื่นนี่ถึงก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมึงโหดขนาดนั้นมึงก็เป็นพวกเดียวกับมึงเป็นเพื่อนกับกูเถอะ อืมส่วนไงก็คือผมไม่เป็น ปาระเบิดไฟนะโห ตูม ฮ่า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  เป็นยังไงท่านผู้ชมผมโหด นักปาระเบิดที่แท้จริงโอ้โหโอ้โหโอ้โหแม่งมาโหดมากมาโหดเกินอ้าวกองครับ วู้วู้วู้ไอ้เหี้ยกองกูหัก โอ้ย แสบ เร็ว นี่กูไม่สนฉีดยาแม่ง เชี่ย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 เพื่อนกูต้องการช่วยเหลือ สุดยอดทำไมกูโหดจังวะ แม่งกูปาระเบิดนัดเดียวแม่งตายหาทั้งทีม เชี่ยเชี่ยเชี่ยเฮ้ยทุกคนมันปกป้องผมว่ะ เพราะเขารู้ว่าผมนั้นเป็นคนปาระเบิดที่เก่งมากเว้ยนี่เอาเรื่องไว้นี่เอาเรื่อง โอ้ยเหี้ยประตูมึง ประตูมึงทำอะไรอย่างใหญ่เลยวันนี้ โอ้ไอ้เหี้ยระเบิดกูก็หมด ของชิบหายกูก็บังไรมาแล้วไอ้เหี้ยมันมาหมดเลย คือสั่ง คมไม่ได้สัตว์ เร็วเร็วเร็วเดี๋ยว เร็ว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 อี เอ้าไปผิดทางอีกแม่งเอ้ย โอ้โหแม่งก็มากระลุมหมดเลย โชว์กูดี ตู้ กูโหดมากปาระเบิดที่แท้จริงเดี๋ยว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 มันเกิดมากันหมดแล้วไม่ได้เออกูโดนลุม ผู้ชมมันลุมผมอ่ะอันนี้โหดจริง เดี๋ยวเพื่อนเราบอกหน่อยดิ โอ้คนมันซับซ้อนอ่ะตรงเนี้ย โอ้โหโอ้โหผมบาแล้วไม่เปิด ยังไม่ระเบิดโอ้โห เก่งมาก แล้วก็เพื่อนเอาเอาเพื่อนแม่งส่งเวลาว่ะสุดยอด มาดิมาดิโอ้โหโอ้โหโอ้โหกระสุนกูจะหมดตายหาอยู่แล้ว โอ้ผมรู้ว่าแต่ก่อนนั้นผมอัดเกมแต่ Roblox จนเพื่อนผมบอกว่า มึงจะอัดเกม Roblox ทำไมวะให้กูอัดเกมอ่ะมึงก็รู้เองว่า กูมีเกมอื่นด้วยทำไมกูไม่ อัด เออไอ้เหี้ย ตามเสียง ปาระเบิดช่วยเลยคุณนี่ โต ไอ้เหี้ยตาย นี่กูใส่เดียวแม่งเลยสัสกูใส่เดียวแม่งเลยสัส ผมออกไปทางด้านหลังดีกว่า เพราะผม เพื่อนไม่อยู่ด้านบนกันหมดแต่กูอยู่ด้านล่างโอ้โห
อืม
โอ้ โห กูโหด รถผมเป็นตัวถ่วงว่ะ ซึ่งผมเห็นเก่ง โอ้ เหี้ยกูเล่นมันมากกูเล่นมันที่สุดเลย ไอ้เหี้ยระเบิดกูหมด yes yeah
มามื้อนี้มากับอีหลี
ผมชนะเว้ย
อยากเศร้าหยัง
แม่ง เลเวลสาม
อยาก
อ๋อฮะอ๋อฮะอ๋อฮะ
มามา
แม่งกูโหดชิบหายไอ้สัสโอ้โห ท่านผู้ชมดูผมโหดมากโหดจริงๆว้าว
เป็น แต่ เส้นสอบ
ผมฆ่าไปกี่คน
เลยอยาก
ผมฆ่าไปหกคนทำไมผมโหดจังวะ
มีหยังมาคุยแหน่ เพลงบอกลาเธอทาง
แต่นี่โหดกว่า อันนี้ผมโหดสุด แม่งปาระเบิด แม่งตุ้มตายหากันหมด แม่งผมโหดมากระปาระเบิดตุ้มตายหาเลยแสบเลยแม่งกูชอบ โอเคครับตอนนี้กดแชร์ กดไลค์ กดแชร์แล้วใครช่องผมด้วย แต่ผมไม่มีอะไรจะชอบ ตอนนี้กดแชร์ เดี๋ยวผมพูดไปแล้วว่าโอ้ยเหี้ยสมองสมองกูไปหมดแล้ว กดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดติดตามเพื่อไปคลิปใหม่ๆผมด้วยส่วนนี้ Real เตอร์ผมไปแล้วบาย.